อยากให้แอลลี่
ค่ะ
ถึงเรื่องงานวันนี้อะค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็งานวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Grand Opening นะคะ ที่จะมีงาน เอ่อ จะมีโซนใหม่ในดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงนะคะ เป็นโซน Frozen ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนไปเที่ยวกันเยอะ ๆ นะคะ เพราะว่าน่าจะสนุกมาก ๆ เดี๋ยวแอลลี่ก็จะได้ไปเองเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่า เอ่อ Frozen ที่นู่นเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จริง ๆ แล้วที่นี่นะคะ ที่ไอคอนสยามจะมี เอ่อ ten meter Olaf อยู่ด้วยนะคะ ก็สามารถมาถ่ายรูปเล่นกันได้นะคะ เพราะว่าน้องน่ารักมากเลยค่ะ
เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Frozen แล้วก็เป็นไงวันนี้ได้มาเจอเป็นยังไง
ก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วแอลลี่เป็นแฟนคลับของดิสนีย์มาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชอบไปดิสนีย์แลนด์ แล้วก็ดิสนีย์เวิลด์มาก ๆ เคยมีโอกาสได้ไปในหลาย หลาย ๆ ประเทศแล้วนะคะ ก็รับประกันความสนุกค่ะ ชอบมาก ๆ แล้วก็ดีใจที่จะได้กลับไปที่ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงอีกครั้ง แล้วก็จะได้ไป visit ตรงโซน Frozen ค่ะ
เรารู้สึกยังไงคะที่ทางรัฐดิสนีย์เลือกเราเป็นประเทศแรกที่มาเชิญบัตรเชิญ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่า เอ่อ ด้วยความที่หนูเป็นแฟนคลับอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกับดิสนีย์ เราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนไม่ได้ทำงานอะค่ะ รู้สึกว่าเหมือนได้มาเล่น แล้วก็ได้อยู่ในแบบ Fairy Tale Dream Dreamland อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> ชุดหนูมันกระพือนิดหนึ่งค่ะ <chuckles> ค่ะ
เดี๋ยวให้ให้ฝากอ่าชวนชวนเชิญชวนเชิญชวนนิดนึง
ได้เลยค่ะ ก็แอลลี่ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้ไปเที่ยวที่ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงกันเยอะ ๆ นะคะ เพราะว่าจะมีโซน Frozen ที่จะเปิดใหม่นะคะ แล้วก็ที่ไอคอนสยามก็จะมี ten meter Olaf นะคะ ที่ใหญ่มาก ๆ น่ารักมาก ๆ สามารถมาถ่ายรูปกันได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนแบบว่าดิสนีย์แลนด์เลยนะคะ ก็สามารถมาดูกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ